มันมาแล้วได้ควายเยอะโอ้ คำเตือนคลิปนี้มีเนื้อหาที่ค่อนข้างหยาบคาย และมีการใช้ถ้อยคำที่ไม่เหมาะสม
น้องๆ หนูๆ คนไหนกดเข้ามารับชม
ก็ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับผม สวัสดีกับคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับนะ เข้าสู่รายการ MarkZerZz
สีสี
วันนี้เราอยู่ด้วยกันในเกม Roblox นะ ใน map ที่มีชื่อว่า Zulu Wars นะครับผม ตอนนี้ผมก็กำลังดู ผู้คนที่กำลังล้มตายนะ โดนคนป่ากระทืบ
โคตรโหด
โอเค ตอนนี้เราได้เข้ามาในสงครามแล้ว จะพร้อมทุกคน
ก็ยิงเนี่ย
ปกป้องที่นี่ให้ได้ บุกมาแล้ว เย้
เกมเมาช้ามาก
อยู่ได้หนึ่ง
ไม่จ่า
โอ้ยมันดูมันมันเข้ามาแทงเพื่อนเราแล้วเออ เออได้หนึ่งสองแล้ว สาม โอ้ดูโอ้ดูดูด้านซ้ายดิลงเต็มเลย
ด้านซ้ายสิ
สี่
พระเจ้าเฮนรี่ ช่วยกูด้วย อ้าฮ่าฮ่า
ยากอยู่แล้วตอนชักกระสุนแล้วมันวิ่งไล่แทง
อืมห้า
ไม่วิ่งเลยอะตัวละครถ้าวิ่งได้นี่ easy boy อะ
โอ้ดูคนดูคนโดนลุมอยู่ ไปช่วยเพื่อนก่อน แล้วมันยิงปืนรัวๆเลยวะ
ก็มันมีอะ
อืม
ปืนพกเท่าไหร่อะสองร้อยเหรอ
โอเค เย้ เราป้องกันที่ได้แล้ว เตรียมพร้อมรับเวฟต่อไป อยู่อยู่ไหน โอเคเจอแล้ว นี่นี่นี่
แล้วมาร์ทอยู่ไหนอะ
อยู่ข้างหน้ากับบุตรเนี่ย เอิร์ธเอิร์ธ
ติดหลังกล้วยเหี้ย
มามาคุ้มกันคุ้มคุ้มกันละกัน บุ้งไปโดน คนป่ากำลังมาเตรียมพร้อม
อ๋อ
เนี่ย ซ้ายซ้ายซ้าย
เดี๋ยวแล้วขวาเฮียหน่อยมันมาแล้ว
ไปมาแล้ว
โอเค เฮ้ยใครเนี่ยโอ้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 ย
เราเสียทหารย้ำเราเสียทหารไม่ได้
แนวหลังเร็วเร็ว
โอ้โอ้
แนวหลัง
ตายกันหมดเลยพวกเราโดนตีตาย
พวกมันเยอะเกินไป
กรุงศรี กรุงศรีแตก ดูดิโอ้โหยิ่งดูคนคนเสื้อดำโดน
รอดอยู่ เนี่ยกูอยู่กับเสื้อดำเนี่ย
หายแล้วเราเราพ่ายแพ้
เราบาดแผล
แต่ต้องมีปืนพกอะเก็บเงินซื้อปืน
ท่าน
เออ
พกสี่ร้อย
อัมปาลาไม่พอใจแล้ว ที่ทหารอ่อนแอเกินไป
เรือ
มาเดี๋ยวเราต้อง ตอนนี้เราต้องเดินไปขบวนนะแบบแถวตอนเรียงหนึ่ง
มันก็บอก
เมื่อกี้แถวตอนนะผมอยู่ดีคนก็หายไปแล้วผมก็โดนทางซ้าย
เอ้ย
ถอย
เตรียมพร้อมเตรียมพร้อม
ใจหาย
อยู่ไหน คุณ
อยู่แนวหน้า
ไปทำดิเฮ้ย
มุจะไป
นี่เอิร์ธอะเอิร์ธอะ
จะไปไหน
แนวหน้า
เอิร์ธ เราอยู่ด้วยกันนี่นี่นี่
อยู่ไหนกระโดด
หลังมึงอะนี่
ไหนอะ
นี่
นี่อยู่ไหนอะ
ไอ้ควยหาชื่อกูไม่เจอไงสัตว์
ไม่ไหนวะ
ไม่เห็นตาบอด
เรื่องมึงกูไปอยู่ตรงโขดหินกันแล้ว
ขอให้ตายเร็วนะตายเร็วๆ เฮ้ยมันเว็บหนึ่ง
เราอย่ากลัวความตาย
กากเลย เว็บหนึ่งอ่ะดู
ไทยชาติทหาร ปุ้ง
เว็บหนึ่งง่ายๆอยู่
ยิงพวกกบฏ คนเถื่อนพวกนี้
ไปเข้า
ไม่มีอารยธรรมการมันปราบมันซะอืม
อะไรวะ เว็บหนึ่งง่ายๆดู
อืม
เดี๋ยว
ไม่ขนามือ ฉันหรอกนะ
เว็บเจ็ดเว็บแปดแม่ง
เวฟแรก
วิ่งความเร็วเลย
เยอะ ไปเวฟสองครับจังหวะนี้ มีคนใช้ปืนพกด้วยอ่ะ
อีกแล้วแทงได้นะ
อู้ยูกดอะไรกดอะไรกด
อีกอ่ะ
X แทงเหรอ เอาเป็นโหมดเหรอเป็นโหมดแทง มาแล้ว ยิง แทง อืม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  อืมแทงสวนคืน
ด้านซ้ายตีแตกอะ
บ้านโดนบ้านโดนแล้ว
เอ้ยพวกมันเข้ามาในป้อมแล้ว
อุ้ยตาย ผบตาย <laughs>
โอ้ยยังไม่โดน
เดี๋ยวตัวสุดท้าย
เออ โอเคมีด้านขวามาประมาณ แปดตัว ด้านซ้ายมาประมาณ เจ็ดตัว ส่วนข้างหน้ามาประมาณยี่สิบตัว เตรียมพร้อม เฮ้ยเฮีย ยิงแรงจ้าเออ
พอแตกแล้ว
เดี๋ยว
ทำสิ่งถอย
ถอยนี่
เอ้ยด้านในด้านในแตกแล้วด้านในโดนลุกอีกแล้ว
ที่ถอยนี่คือด้านในแตกเหรอ
เรียบร้อยครับ เราชนะได้ มันก็ไม่เท่าไหร่ละพวกนี้เนี่ยพวกคนเธอพวกนี้
มาร์ค
ไม่มีแบบแผน มันบุกเข้ามาโดยไม่คิด
เอ้ยกูยิงไปเจ็ดเจ็ดสิบสี่ตัว
เอ้ยเอ้ยเฮ้ยมีคนเข้ามาแล้วคนหนึ่ง
ป้องกันตัวเองสิ
อืมอืม
ไอเตะ
อืม
มาเลย
โอเค
โอ้บ้า
กันได้แล้ว
มาตินนี่
กูกันด้านซ้ายอยู่นะ
ไม่เชื่อสโมก
เป็นเฮีย
กูคำคุ้มกันหินอยู่ <laughs>
ด้านขวาเต็มเลย
reload ไม่เป็นหรอไอ้ควาย เล่นเกมปะเนี่ย พระเจ้า เคยเล่นเกม
ไอ้มันบุกมาแล้ว เดี๋ยวแล้ว
แทงดิมาร์ค แทง
ชาร์จอืม
ก่อนจะแทงต้อง
อืม
reload ก่อน
โดนไล่อะ
จ้า เวฟที่เท่าไหร่แล้วเวฟที่หกเวฟที่ห้า
เล็บเจ็ดเล็บแปดนี่ก็ยากไอ้เหี้ย
เราจะสู้กันไปจนถึงเวฟสิบเลยพลทหาร
มึงก็เป็นพลทหารแม่เหรอ
กูเป็นหัวหน้าทหาร เป็นนายกอง
น่ะขึ้นเหมือนกัน
มาแล้วเตรียมพร้อม ไป ไม่โดน
กระจอก
เนี่ยมายืนเรียงแถวแล้วยิงดี
ไม่มีคนถือธงใช่ไหมเนี่ย
<laughs> บับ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  ไป for the emperor ไอ้เหี้ยแม่งถือธงแทงเนี่ย อืมอืม อืมโอ้ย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 โดนแทงโดนแทง
แตก ร้อยเรียบร้อย
เฮ้ย แตกแล้วด้านหลังบุญบุญ
เออ
โอ้ไม่ทัน คนไหนยิงให้คนนั้นหลัง
เออ
เราต้องเอาตัวรอดไว้ก่อน
อืม
รอบ
เออ
ๆเอ
เราสูญเสียไปหลายนานเลย
ตาย
ไอ้เหี้ยคนถือธงอยู่ปะวะคนถือธงก็หายไปเลย
มันเกิดใหม่เนี่ย
<laughs> มาแล้วคนถือธงมาแล้ว For the Emperor มันถือธงแทงเนี่ย เกมมึงอยู่ในยุคไหนไอ้สัตว์ฮะ โอ้ไม่โดน
ว่ารอบนี้เรา แตกแน่นอน ว่า แนวแนวเริ่มไม่ฟิตแล้ว ถอยกลับ
เฮ้ย
กระสอบ
ด้านขวาเคลียร์อยู่โอเค
เคลียร์เหี้ยอะไรอะ
ด้านซ้ายอ่ะ
จะเป็นฐานแล้วอ่ะ
เชียร์งั้นแหละ
เคลียร์เหี้ยอะไรอ่ะ เหี้ยก็เหี้ยแล้วเนี่ย
นี่ไงเหรอมันตายหมดแล้วเนี่ยเห็นไหมพวกเราก็ชนะ จักรวรรดิยังไงก็ชนะอยู่วันยังค่ำแหละ
ถอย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 
โอ้ย
อืม พวกมันบุกเข้ามาทางขวา มหาศาล
ทำมาสิทำอะไรสักอย่าง
โอ้ยบังทำพี่อะไรเพื่อน
แนวหน้าปลอดแล้วแต่ ว่าแตก
เออ
แตกมันแตก
เฮ้ยอืมเออ
บังไง
มันบุกเข้ามาทางหลังทางหลัง
บังแล้วไม่ยิงไม่ไป
อืม อืม อืมอืมอืม เออ เว็บเก้าว่ะเว็บเก้าว่ะ
เว็บนี้แหละ <laughs> เมื่อกี้ก็บ้านแตกอันนี้
เมื่อกี้ก็
จักร
ก็จะแตก
กากเลือดอะ
จักรวรรดิล่มจักรวรรดิล่มจม
เมื่อกี้ก็กากเลือดอยู่ในเหี้ยด้านขวามันแบบ แตกพ่ายแค่โอ้
เข้าไปอีก
บุกมาร้อยสองคนเตรียมอม
แล้วมันอยู่ หินอะไรเต็มเลย
เก้า เออเออ
อยู่หินเยอะ
มันบุกเข้ามาแล้ว แต่
บังแล้วยิงไม่ได้เลย
อยากได้สไนอ่ะ
ปืนอันนี้ก็ยิงเป็นนั่นแล้วนะมึงจะเอาสไนทำไมอ่ะ แค่นี้ก็ยิงไม่ทันแล้วนะ
ไม่เล็งง่ายๆกว่านี้
โอ้อันนี้ยิงง่ายนะ
แล้วอยากได้สโคป เออ
กากขนาดเลย
เฮ้ย
แตกแล้วแตกแล้ว
อืม
แต่พ่าย
โอ้ มันมาแล้วได้ควายเยอะโอ้โอ้
ทางซ้ายก็เยอะไม่ไม่แพ้
เออโอ้ ว้าวโอ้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 เออ เออ โอ้ดูแต่คนป่าลุมเย็ดตูดอ่ะ
โอ้ มันแทงกูทีเดียว
คนป่าโดนคนป่าลุมเย็ดตูดไอ้ <laughs> เหี้ยด้านหลังอ่ะโอ้โอ้โอ้ ไอ้เนี่ยคนคนป่าในเกม วาย แปดอ่ะ <laughs> เออได้พัน
ใช่
โอ้ดูดิ
จักรวรรดิแตกพ่าย
เข้ามาเลย
เพราะทุกคนไงไม่ทำตามแผนที่ฉันวางไว้
แผนที่
ยืนล้อเป็นวงกลม
เพราะจักรวรรดิมันโง่
ไม่ทันหรอก
ยืนล้อเป็นวงกลมอย่างเงี้ย แล้วก็ให้กูอยู่ตรงกลางแล้วพวกมึงก็ยิงปุ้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 งกัน
ว่า
มันรู้มาแล้ว
แตกแน่เว็บสิบก็แพ้ตลอดนะ
นี่เวฟสิบแล้วเหรอเนี่ย
ใช่มันเป็นตัวถ่วงเวลา เฮ้ยรอดว่ะ
เฮ้ย รอบเวฟสิบเฉย
โอเค เก็บ
โหดปะล่ะ
โอ้เฮียไม่มาช่วยเฮีย
ตือ
ยืนเดียวที่
อ๋อมันจบที่เวฟสิบเท่านั้นเดี๋ยวตันใช่ไหม เย้
เล่นมาถึง
โอเคเดี๋ยวปิดคลิปเลยแล้วกัน โอเคก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับผมเพราะว่า wave มันตันแค่ wave สิบนั่นเองนะครับผมคือฝั่งของเราเนี่ยก็ชนะได้ก็เลยไม่รู้ว่าจะเล่นอะไรต่อนะแบบเล่นแล้วมันก็แบบวนเวียนกลับมาที่เดิมนะครับผมโอเคถ้าว่าใครสนใจอยากจะลองเล่นเกมนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ของ map นี้ไว้ให้ข้างล่างแล้วกันนะครับผมก็สามารถไปกดเข้าเล่นกันได้เลยโอเคถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้เจอกันใหม่กับคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ บาย